ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาลองขับ The New BMW i5 สำหรับซีรีส์ 5 ใหม่ ไม่ได้มีแค่ไฟฟ้านะครับ ในแพลตฟอร์มเดียวกัน ดีเซล เบนซิน ปลั๊กอินไฮบริดยังมีอยู่ครบเลยนะครับ แต่เปิดตัวเนี่ยเขาเปิดตัวไฟฟ้าก่อน ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำในตลาดรถไฟฟ้าอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับ BMW i5 สเปคเมืองไทยมี 2 เกรดด้วยกันนะครับ ตัวเริ่มต้นตัวแรกเนี่ยก็ท็อปมาเลยนะฮะสำหรับ i5 eDrive 40 M Sport ราคา 4,999,000 บาท และท็อปเกรดเป็นตัวแรงเลย เพราะว่าทำเป็นตัว M ไปเลยนะครับ ก็คือ BMW i5 M60 xDrive เป็น Dual Motor มอเตอร์หน้าหลังขับ 4 ตลอดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับจะได้ลองขับนะฮะแล้วก็ลองระบบที่อยู่ในตัว i5 อย่างตัวระบบเลี้ยว 4 ล้อที่ชื่อว่า Integral Active Steering เนี่ยที่อยู่ใน i7 ก็มีใน i5 เหมือนกัน วันนี้เขาก็เลยจัด station ให้ลองใน i7 นะครับ ลองดูว่าช่องที่จะต้องเลี้ยวเนี่ยแคบและเหลื่อมกัน รถตัวช่วงยาวเลี้ยวง่ายไหมเลี้ยวได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยว 4 ล้อมันจะช่วยกัน ที่ความเร็วสูงมันก็ช่วยเหมือนกันนะฮะ เลี้ยว 4 ล้อเนี่ยล้อหลังจะเลี้ยวได้ 3 องศา ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูใน station ผมจะอธิบายให้ฟัง แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลอง Launch Control ของ i5 ที่เป็นตัว M60 xDrive ที่ station Launch Control เนี่ยเราจะได้ลองความแรงหลังติดเบาะของตัว i5 M60 xDrive ด้วย เขาเคลมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้ที่ 3.8 วินาที โอ้โห เป็นยังไง เท่ากับ BYD Seal เลยนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ แรงม้าแรงบิดของรถเยอรมันจะเป็นอย่างไรที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก่อนจะไปขับกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวจริงของรถด้วยนะครับ นี่คือ The New i5 นะครับ อย่างที่ผมบอกไป มันยังเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็น General Platform จะมีทั้งตัวไฟฟ้า เบนซินน้ำมัน แต่เอาไฟฟ้าออกมาก่อนเนี่ย ก็จะได้แบบไม่ถูกดูแคลนเนาะ เวลาที่แบบเอารถน้ำมันมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า คนมักจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดมาเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าตั้งแต่แรก มันทำได้แล้วก็ จะทำได้ดีหรือไม่ก็อยู่ที่ต้นทุน ยิ่งเป็นพวก Luxury Brand เนี่ยทำให้ดีอ่ะทำได้เลย เพราะว่าเขาขายรถราคาแพง เขาใช้เวลาทำรถได้นานนะครับ เขาเพิ่มในส่วนของ Spot Welding นะฮะ Bracket ต่างๆ แล้วก็ อัปเกรดพวกชิ้นส่วน component เนี่ยให้มันทันสมัย แล้วก็ลดน้ำหนักลดลงไปนะครับ มันก็จะขับดีเหมือนพวกที่แบบทำมาแล้วเป็นแพลตฟอร์มนั้นทำรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะ BM ก็ทำได้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ดูภาพรวมของตัวรถก่อน ความยาวจากหน้าถึงหลัง 5 เมตร ความกว้างเมตร9ความสูงเมตร6นะครับ i5 มี 2 เกรดเนาะ แค่ตัว 4999 เนี่ย ก็เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันแล้ว ล้อ M ภายในต่างๆ เขาตกแต่ง M แต่พอเป็นตัวนี้ M60 X Drive ก็เป็น M เหมือนกันแต่เป็น M Pro จะเหนือกว่า M Sport ขึ้นไปอีก อุปกรณ์ภายในบางชิ้นส่วนก็เป็นคาร์บอน Kevlar เลย แล้วก็ชุดตกแต่งรอบคันเนี่ย มันก็จะแพงกว่า เช่น eDrive 40 เนี่ยเขาได้ล้อ 20 ตัวนี้ล้อ 21 ทั้งล้อทั้งยางที่แพงกว่า ยางก็หน้ากว้างกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้า คนก็อยากรู้ว่าเทคโนโลยีในเรื่องของมอเตอร์ขับเคลื่อน และก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วมันล้ำแค่ไหนสำหรับ i5 นะเพราะว่าราคาน่าสนใจเมื่อเอาไปเทียบกับทางฝั่งของ Mercedes ใช่ไหมครับเขามีทั้ง Mercedes ที่เป็น EQE แล้วก็มีตัวที่เป็น AMG EQE 53 ด้วย เปิดตัวไปแล้วนะครับ แพงกว่านะแบตมากกว่านิดหน่อย ของฝั่ง BMW เนี่ยใน i5 แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในรถเป็น generation ที่ 5 แล้ว Gen 5 เนี่ยมันเบากว่าแบต Gen 4 และ Gen 3 ประมาณสัก 30%ปกติน้ำหนักของแบตเนี่ยอย่างตัวนี้ได้แบตขนาด 81.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง จริง ๆ มันมากกว่านั้น แต่มันมีแบตที่เป็นช่วง buffer แล้วก็ตัวกล่องสมองกลของรถเนี่ยระบบ BMS ก็คือ Battery Management System รวมถึงตัวกล่อง BMU เนี่ยก็คือ Battery Management Unit เนี่ยจะไม่ยอมให้คุณใช้นะครับ แบตจริง ๆ ที่เขาให้มามันคือ 83.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่คุณสามารถเอามาใช้ได้ 81.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นเราดูpresent ดูสเปคบางทีตัวเลขมัน เอ๊ะทำไมมันมี 2 ตัวเลขไม่ตรงกัน รถเนี่ยให้มา 83.9 แต่ยอมให้ใช้ 81.2 กิโลวัตต์ชั่วโมง และแบต Gen 5 เนี่ยมันเล็ก ตัว Electric Density เนี่ยมันหนาแน่นกว่าเดิม ไซส์มัน slim แล้วก็เล็กลง น้ำหนักมันเบากว่าแบต Gen 3 กับ Gen 4 ประมาณ 30%นะสิ่งที่ได้ก็คือตัวไซส์ของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันบาง มันก็เทียบชั้นกับพวกรถที่เรียกว่าเกิดมาเป็นแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้านั่นแหละนะก็คือฟลอร์รถมันต่ำ มันทำตัว stack แบตเตอรี่เนี่ยให้บางนะแล้วก็ตัวระบบระบายความร้อนก็จะเป็น plate วิ่งอยู่ด้านล่างของแบตทุกเซลล์ มอเตอร์ขับเคลื่อนก็เป็น gen ใหม่ gen ใหม่ gen ล่าสุดของรถไฟฟ้า BMW เนี่ยจะมีการรวมตัวระบบขับเคลื่อนทั้งหมดไว้ในชุดเดียวกันจะไม่แยกละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดเกียร์ ระบบ generator แล้วก็ระบบ supply ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เขาจะรวมไว้ในชุดเดียวกันนะครับทำให้ตัวน้ำหนักมันเบาลง แล้วก็สามารถจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์ช่วงล่างด้านหน้าได้ โดยปกติพวกรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยมันจะด้อยในเรื่องของการขับขี่ แต่พอ Luxury Brand จะมาทำใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น i7 i5 เรื่องการขับขี่มันต้องนุ่มนวลนะฮะนิ่ง แล้วก็ แบบสบายอ่ะมีความพรีเมียมนะรถมันแรงอยู่แล้ว รถมอเตอร์ไฟฟ้าเทคันเร่งลงไป body มันก็จะต้องนิ่ง พอเขาลดไซส์ระบบขับเคลื่อนลงไปเนี่ยมันก็เลยจัดเต็มในเรื่องช่วงล่างได้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น double wishbone นะครับแล้วก็มีเหล็กกันโคลงด้วย ช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link แต่ในความที่เป็น i5 เนี่ยยังไงเรื่องการนั่งของผู้บริหารของผู้โดยสารด้านหลังมันจะต้องพรีเมียมอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็ให้โช้คถุงลมมานะครับให้เป็น 2 ต้นหลัง คู่หน้าเนี่ยไม่ใช่นะครับแต่คู่หน้าเนี่ยโช้คก็เป็น Adaptive ก็สามารถเกลี่ยในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนได้เหมือนกันนะครับเวลาที่เจอถนนที่เป็นคลื่นมากๆ ตัววาล์วอัจฉริยะที่อยู่ในโช้คคู่หน้าก็สามารถลดแรงสั่นสะเทือนได้นะครับแต่ด้านหลังนี่พรีเมียมเลยเพราะว่าเป็นโช้คถุงลม 2 ต้น ก็รองรับในเรื่องการบรรทุกหนัก แล้วก็โหมดในการขับขี่ต่างๆเนี่ยเวลากล่องสมองกลเขาถูกสั่งว่ารถคุณเข้าไม้โหมดอะไรโหมด comfort โหมดสปอร์ตก็ทำงานประสานกันนะครับสำหรับปั๊มลมที่จะเพิ่มในเรื่องของตัว compress ด้านหลัง เรื่องของ Aerodynamic จัดเต็มมากนะครับ มีระบบ Active Air Vent ตัวลิ้นตัวเนี้ยมันจะยกขึ้นลงได้นะครับ และองศาที่มันยกนะครับ ก็แล้วแต่ความเร็วของรถรวมถึงความร้อนของตัวระบบ Air Cooling เนี่ยช่องนี้ก็เช่นกันนะครับ ลมก็จะวิ่งเข้าไปได้ แล้วก็ไปออกที่ด้านข้าง แผ่นใต้ท้องรถ ก็ปิดแบบเรียบเลยนะครับ ป้องกันหนู <laughs> จริงๆก็เรื่องของ Aerodynamic นั่นแหละ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของชิ้นส่วนด้านล่าง แล้วก็ระบบแบตเตอรี่นะครับ โอ้สุดจริงฮะสำหรับ i5 M60 xDrive ผมก็เพิ่งเห็นรถเป็นครั้งแรกพร้อมพวกเราเลยนะฮะวันนี้ คือความเป็นซีรีส์5เนี่ยมันจากหรูมันมาชนกับความทันสมัย มาชนกับความเป็นพวกรถสปอร์ตได้นะดูดิ โหล้อ 21 นิ้ว แล้วก็ถ้าเป็นตัว M60 เนี่ย คาลิเปอร์สีแดงด้วยสปอร์ตมากๆยาง 255 35 21 นะสำหรับด้านหน้า ล้อปัดเงาโหยางนี่แบบ หายห่วงเลยนะครับ เรื่องความแพง นะ มือจับผมชอบมือจับแบบนี้นะ ยังยกขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวตัว เบนซินตัวดีเซลก็จะใช้ common กันเลยนะ สวยนะ นี่ล้อหลังอลังการมาก ล้อ 21 เหมือนกันแต่ยางเป็น 285 30 21โหสุดจริงครับคาลิปเปอร์สีแดงนะฮะ นี่แล้วก็จะมีโลโก้เลข 5 อยู่ที่ เสา 4 นะครับ เป็นซีรีส์5นี่จุดชาร์จต่างๆของเขา ชาร์จไฟได้อย่างเดียวนะครับสำหรับ 81.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงโอ้โหรองรับ DC Charger 205 กิโลวัตต์ และความพิเศษของระบบชาร์จ DC Charger ของ i5 เนี่ยไม่ว่าไฟฟ้าในรถเนี่ยจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แต่คุณจะได้สัมผัสการชาร์จระดับ 205 กิโลวัตต์ตลอด คุณมาที่ไฟเหลือ 10 มันก็จะมี 205 กิโลวัตต์ยาวๆ ก่อนที่จะ ค่อยๆ slow down ลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าไฟคุณเหลือ 50 หรือ 40%คุณเข้าไปที่ตู้ความแรงสามารถจ่ายไฟได้เกิน 200 กิโลวัตต์เนี่ย คุณจะได้ประจุไฟความแรงระดับ 205 กิโลวัตต์เช่นกันนะครับ ก่อนที่มันจะ slow down ลงมา โอ้โห มาพร้อมชุดแต่งนะครับสำหรับ M60 นี่ มีสปอยเลอร์แบบ ducktail สีดำ มันก็เป็นแบบว่าแพลตฟอร์มผสมนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก iX หรือ iXM อะไรเงี้ย พวกชุดโคมต่างๆ มันแบบอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าประเทศไทยเขาจะได้เครื่องตัวไหนบ้างนะครับ แต่แว่วๆที่เมืองนอกเปิดมาสำหรับซีรีส์ 5 เนี่ย ตัวเบนซิน Plug-in Hybrid เป็น เครื่อง 4 สูบ 2,000 เทอร์โบ ไม่มีเครื่อง 6 สูบเรียง เดี๋ยวรอดูก็น่าเสียดาย ภายในของ i5 ครับโหสุดมาก ตัวนี้เป็น M60 xDrive นะฮะ มันจะต่างจาก eDrive 40 เล็กน้อยนะครับ พวกชุดแต่งพวกเนี้ย ตัวนี้เป็น Kevlar เลย ตัวนั้นก็หรูนะ เป็นแนวหรูแต่จะไม่ใช่แบบว่าเหมือนซูเปอร์คาร์แบบนี้ มีพวงมาลัย center mark สีแดงนะครับ ตัวนั้นจะเป็นหรูจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่แรงต่างเขาเป็น M เหมือนกันพวงมาลัย M นะฮะ และนี่ครับ เขามีเล่นเกมในรถได้ด้วย แล้วใช้มือถือของเราเป็นจอย นะไม่ต้องโหลดแอปเลยแค่สแกน สามารถเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ เขาเรียกว่า Air Control เจ๋งอะ่ะ แล้วเครื่องเสียงนะครับ ถ้าเป็น M60 เนี่ย Bowers and Wilkins แต่ถ้าเป็น ตัว eDrive 40 เป็น Harman Kardon เครื่องเสียงนะครับ โหสุดยอดนะฮะ เพราะว่าความเป็นอะคูสติกของห้องโดยสารมันมากทำให้ตัวลำโพงที่เป็นลำโพง high-end เนี่ยมันสามารถแสดงพลังออกมาได้มากนะครับ แล้วก็กำลังขับของตัว M ของเขาก็สูงด้วย นะสำหรับตัว i5 เนี่ย โหให้ดูรายละเอียดเนาะสวยจริงๆครับ ก็เหมือนขับรถสปอร์ตเลยอะ นี่มี paddle ให้กดด้วยนะครับ เป็น boost ความแรง เรื่องพวกปลดปล่อยพลังเนี่ย อย่างตัวนี้ top speed 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณจะใช้ top speed ใช้ Launch Control เนี่ย ตัวกล่องสมองกลของรถจะยอมให้แบตเตอรี่เนี่ย จ่ายไฟ แบบเต็มกำลังของมันเนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ฉะนั้นจุ่มยาวๆเนี่ย เรื่องของตีนปลายมันก็จะเหี่ยวเนาะ แต่คงไม่มีใครจุ่ม 200 กว่ายาวๆไหมรถพวกนี้มันเร็วมากนะครับ มันเร็วมาก อันนี้เล่าให้ฟังครับ มันจะเหมือนกันพวกเทสลาอะไรก็เป็น เบาะนั่งสีน้ำตาลดำอ่ะ นั่งดีอ่ะ แล้วก็ เรื่องระบบนวดต่างๆมีเช่นกันนะครับ โหระบบความบันเทิงจัดเต็ม เฮ้ย ดูข่าวหรือดูบอลเนี่ย รถเยอรมันก็ดูบุนเดสลีกานะครับจอมันต่อเนื่องกันไม่มีรอยต่อให้เห็นเลยแต่จริงๆมันต่อกันนะแต่การเชื่อมต่อต่างๆเป็น wireless หมดนะครับเชื่อมกับมือถือคุณ รถมีอินเทอร์เน็ตนะครับมีอินเทอร์เน็ตมาให้เลย อยากลองขับเลยครับ ต้องมันแน่ๆอ่ะลองนั่งข้างหน้าแล้วขอไปลองนั่งข้างหลังหน่อย ข้างหลังนะ นั่ง มันแหงนมากเลยเนาะที่นั่งมันนะครับ ก็จะเหมาะกับคน แขนขายาวนะ น่าจะนั่งสบายเบาะหลังก็ชันหน่อยๆม่านหลังคา อ๋อมาจากข้างหน้านะครับ หลอดไฟต่างๆดีไซน์แบบหรูมากแบบคริสตัลนะ จุดชาร์จต่างๆแอร์แยกอิสระหน้าหลัง มีช่องแอร์ที่เสา B ด้วยนะครับแล้วก็แผงประตูก็มีความหรูหราพรีเมียม luxury จัดเต็มนะแต่ก็ยังมีภาพแบบว่าแบบรถสปอร์ตอะเจ้าของขับเองได้นะครับไม่ต้องเป็นรถองค์กรอย่างเดียวอันนี้ซื้อแล้วเป็นแบบรถที่ผู้บริหารนักธุรกิจรุ่นใหม่ใช้ไปไหนก็แบบก็เท่ก็หล่อนะฮะมันดูออกอะ ว่ามันเหนือกว่าซีรีส์5ทั่วไปนะสำหรับ M60 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปลอง i5 ในสนามกันครับผมจะได้ลองขับทั้งตัวมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ Dual Motor นะครับตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยก็แรงแล้วนะแต่ตัวไฮไลท์เนี่ยก็คือตัว i5 M60 xDrive นะครับเดี๋ยวไปลองดูนะฮะว่าม้าเยอรมันจะสู้ม้าจีนได้หรือเปล่านะครับมันก็คงมีคนเอาไปแบบเปรียบเทียบเป็นกิมมิคขำๆนะครับเพราะว่าจริงๆเขาก็รู้แหละนะมันแตกต่างกันหลายอย่างเรื่องภาพลักษณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ i5 M60 xDrive เนี่ยราคา 5,599,000 บาทมันสามารถซื้อ BYD Seal รถไฟฟ้าเหมือนกันแบตลูกใหญ่เหมือนกันเลยนะซื้อได้ 3 คันครึ่งนะครับมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันคุ้มตรงไหนเดี๋ยวไปลองดูแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ขับแล้ว Seal ตัว Dual Motor ผมก็ขับแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวไปลอง M60 xDrive กันครับไป สุดยอดมาก ๆ ครับ ต้องบอกว่าซื้อเลยครับสำหรับ i5 M60 xDrive คือขับดีไม่พอเทคโนโลยีการขับเคลื่อนต่างๆนะฮะรวมถึงความแรงลูกเล่นต่างๆ มันเหมือนมีทุกอย่างอะครับ ทั้งความเป็นรถไฟฟ้าและความเป็น luxury car แล้วก็เป็น sport car ในตัวด้วยนะฮะจากเรื่องการตกแต่ง interior ของมันนะครับ ที่ผมชอบเลยก็คือ การขับขี่เนี่ย มันนุ่มมันนิ่งมันเนียน และเวลาที่เราเปลี่ยนโหมดนะครับ feel ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยนะซอฟต์แวร์ของรถมันสามารถจัดการในเรื่องของตัวความแรงของมอเตอร์ แล้วก็การ supply ไฟของแบตเตอรี่ได้เต็มที่เลยนะครับ ความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันสุดตรงนี้ และ Engineering ของ BMW นะครับถึงจริงๆนะโหมด Launch Control เนี่ยคุณต้องลองอ่ะในตัว M60 xDrive เนี่ยเวลาที่เราเข้าโหมดสปอร์ตเท้าซ้ายเหยียบเบรกนะครับใช้ 2 ขานะ เท้าขวาจุ่มคันเร่งสุดเลย รถสั่น คือมันปลุกเร้าเรามากนะครับ พอยกเท้าจากเบรก มันพุ่งออกไปแบบ ดึงจนเหมือนวิญญาณเราจะออกจากร่างเลยนะมันสุดจริงๆ มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ ตัว eDrive 40 ก็ทำได้แต่รถไม่สั่น สั่นเฉพาะตัว 2 มอเตอร์นะครับ ไปเร็วๆ แรงๆ มีทักษะหน่อยยกเท้าออกจากคันเร่ง หักเลี้ยว traction motor เนี่ยมันช่วยในเรื่องการยึดเกาะด้วย แล้วเวลาที่รถอยู่ในโค้ง เราแบบเข้าแบบ late apex หน่อยเนี่ยเราเติมคันเร่งกอคันเร่งไปแล้วก็กดต่อ คือรถมันเกาะมากๆนะเสียงยางเอียดนี่น้อยจริงๆนะครับ เรื่องความแรงความพรีเมียมจัดเต็ม เรื่องความนุ่มนวลไม่ขาดเลย ทุกกระเบียดนิ้ว นิ่งแล้วก็นุ่มจริงๆ กับราคาจำหน่ายเนี่ยโอ้โห รถสปอร์ตก็ให้แบบนี้ไม่ได้นะครับ0ถึง100ต่ำกว่า 4 วิเนี่ยในอดีตมันคือสมรรถนะของรถซุปเปอร์คาร์แต่ซุปเปอร์คาร์ทุกวันนี้ที่ว่าเป็นพวกไฮบริดเป็นไฟฟ้าก็จะหนีไปเป็น 2 วิ 1 วิแล้วใช่ไหมครับ แต่แค่นี้ก็แบบเหลือๆแล้ว เรื่องระบบอื่นๆที่ได้ลองวันนี้ระบบเลี้ยว 4 ล้อ Integral Active Steering i5 ก็มีเหมือนกันแต่ลองใน i7 นะครับ i7 ยังทำได้ดี i5 ก็ทำได้แน่นอนนะครับ ฐานล้อเขายาวเกือบๆ 3 เมตรนะแต่ขับง่าย ระบบความปลอดภัยครบถ้วนจัดเต็มนะครับเรดาร์ใน gen ใหม่เนี่ยระยะทำการ 300 เมตรนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เรามาเร็วๆ แล้วเนี่ยมันจะคำนวณตลอดเวลานะครับว่ามีรถคันข้างหน้าเราเซต Adaptive Cruise Control ไว้ก็จะมีการลดเพิ่มความเร็วตามปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่เซตเรามาเร็วๆเรดาร์ทำงานตลอดเวลา เขาจะคำนวณไว้ให้ จะเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกไปรอแล้ว ถ้าคุณไม่เบรกมันก็จะเตือนแล้วก็เบรกให้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เบรกเลยมันก็เบรกให้ แต่มันก็จะแบบว่าเบรกหลายชนนะ ฉะนั้นถ้าคุณแบบได้ยินเสียงเตือนอะไรต่างๆ ก็โปรดฟังนะครับ รถเขามีการคำนวณอะไรที่แม่นยำพอสมควรนะครับ ส่วนฟังก์ชันอุปกรณ์อื่นๆ ตัว M60 ได้ laser light ด้วยนะฮะ พอดูจากของที่เพิ่มเข้ามาแล้ว ไหวก็น่าเล่นนะ M60 xDrive แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ need เนาะที่จะไปอวดใคร แต่ก็อยากใช้รถไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ความเป็นซีรีส์ 5 มันก็มีความพรีเมียมความ luxury ตัวมอเตอร์เดี่ยวก็ได้ นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ของเขา 250 กิโลวัตต์นี่คือแรงมากนะครับ มอเตอร์หลังด้วยนะฮะ feel ในการขับก็เหมือนรถเยอรมันขับหลัง นะครับ แต่คราวนี้มันนิ่ง มันเนียบ มันนุ่มนะฟีเจอร์ฟังก์ชันก็ล้ำพอสมควรนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ตัว Plug-in Hybrid มองว่าเอ๊ะเราจะขยับดีไหม ระยะทางที่ได้ระดับ 500 กิโลเมตร เพราะว่าได้แบตลูกใหญ่นะครับ 81.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะครับ เพียงพอ ลองคำนวณดูนะครับว่าเพียงพอต่อการใช้งานเราไหม แต่ถ้าคิดว่า ไม่อยากจะต้องแบบมาจองแอปให้คนในครอบครัว แล้วเขาไปไม่ทันแล้วต้องมาคอยแก้ปัญหา แบตจะวิ่งได้ถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็รอซะหน่อย รอตัวดีเซลกับตัวเบนซิน plug-in hybrid ก็ได้ครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะกดราคาลงมาได้ระดับไหน เพราะว่าถึงตอนนั้นน่าจะประกอบในประเทศแล้ว ถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือตัว HEV ตัว plug-in hybrid เนี่ยครับ รอดูก็ได้นะ แต่วันนี้บอกเลยว่า สุดนะครับ แข่งกับ EQE 53 ได้สบายเลย นะฮะ ราคาก็ถูกกว่าด้วย แล้วก็ภาพลักษณ์ต่างๆ แบบใช้ได้เลย นะของที่ให้มามันมีความหรู EQE 53 มันเหมือนรถสปอร์ตไปแล้ว ลองดูนะครับ ผมว่าเป็นรถไฟฟ้าของแบรนด์เยอรมัน เป็นรถ luxury ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าใครมีกำลังจะไปรถจีนมันก็แบบไม่ใช่ตัวเรานะครับ เราต้องใช้รถเยอรมันเนี่ย ผมว่า i5 M60 xDrive เนี่ย น่าซื้อแล้วก็น่าเก็บน่าใช้มาก ๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมลองในสนาม เดี๋ยวติดไว้ก่อนเรื่อง full review เดี๋ยวได้รถแล้ว เดี๋ยวเรามาเจาะลึกมาขับกันยาวๆอีกทีหนึ่งทั้งตัว eDrive 40 และตัว M60 xDrive นะครับ ฝากติดตาม DriveAutoBlog นะฮะ ทั้งกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ